ทรงเป็นธรรมชาติใหญ่แต่เป็นธรรมชาติ ขออนุญาตนะ ขออนุญาตทางบ้าน ขออนุญาตสามี ขออนุญาตแฟนก้อย
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
หน้าอกเดิมก้อยเป็นยังไงเล่าด้วย
เป็นอย่างนี้เลยคือก้อยอะต้องบอกก่อนว่าก้อยมีลูกมาแล้ว1 คนนะคะลูกก้อยก็2
ค่ะ
ขวบกว่าแล้ว
ค่ะ
ก่อนที่จะมีลูกอะคือนมก็เป็นอย่างเงี้ยแหละแต่ไม่คล้อยแต่พอเราคลอดลูกไปแล้วน้องดูดนมเราอย่างเงี้ยสังเกตคือนมเราจะคล้อยลงแล้วนมสองข้างเรามันไม่เท่ากัน
ค่ะเออ อ่า ค่ะ ไม่เท่ากัน
ใช่แล้วด้วยการที่เราเวลาจะไปงานใส่เสื้อผ้าอย่างเงี้ยหูโกยตั้งแต่หัวเข่าขึ้นมาเลยกว่าจะเป็นบล็อกกว่าจะสวยขึ้นมาได้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ค่ะ อ่าค่ะ
เสร็จก็เลยแบบว่าตัดสินใจว่า ทำเว้ยอะไรอย่างเงี้ยคือไม่คิดเยอะเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
คุณหมอสันติภาพตอนแรกเจอก้อยก่อนเลยคุณหมอถามคำแรกว่า ขอโทษนะคะคุณแรกเลยหมอขอโทษนะครับบอกว่าหมอขอเปิดหน้าอกดูหน่อยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ตรวจหน้าอกเลย
ตรวจเลยใช่ค่ะคุณหมอว่านมสองข้างก้อยเนี่ยมันไม่เท่ากันนะครับอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม อืม
โจทย์คุณหมอถามว่าก้อยอยากได้โจทย์แบบไหนขอโจทย์ให้คุณหมอก่อนก็บอกคุณหมอแค่ว่าก้อยอยากได้เวลาใส่เสื้อผ้าแล้วมันชิด
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
ใช่ ถามว่าก้อยอยากได้ใหญ่ไหมตอนนั้นก็ไม่ได้บอกหมอนะว่าก้อยอยากได้ใหญ่ขนาดไหนก็แค่ว่าก็อยากได้ใส่เสื้อนะใส่เสื้อชุดว่ายน้ำใส่บิกินี่แล้วมันชิดทุกคนดูนมตัวเองนะถ้าใครเคยทำนมมาแล้วทำอยู่ดูนมตัวเองตอนนี้
ค่ะ ค่ะ
ถ้าคุณถอดเสื้อในออกนมคุณจะห่างแต่คุณจะชิดต่อเมื่อคุณใส่แต่ว่าทำกับหมอสันติภาพเนี่ยจะถอดจะใส่เสื้อในคือชิดหมด
ค่ะ ก้อยเลือกกี่ซีซีคะ
ตอนเนี้ยตอนที่ก้อยคุยกับหมอเนี่ยก้อยไม่ได้เลือกก็บอกหมอว่าก้อยขอแค่นมก้อยรับได้คุณหมอก็เลยบอกก้อยว่าคุณหมอให้400ถึง425ซีซี
ค่ะ ค่ะ อ่า
ก็เลยบอกหมอว่าคุณหมอคะงั้นหนูขอ425เลย
ค่ะ ปรึกษาพร้อมผ่าตัดในวันเดียวกันเลยเป็นยังไงเสริมหน้าอกเจ็บแค่ไหนเอาตรง
ใช่ค่ะใช่ หนูก็หลับไปเลยค่ะตื่นมาทีนึงพี่เขาสะกิดหนูคุณก้อยคุณก้อยหนูก็สะลึมสะลือตื่นขึ้นมาอย่างแรกเลยจับหน้าอกตัวเองก่อน
ว่า
มีไหม
กูมีนมหรือยังวะอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แล้วก็ดูหูใหญ่มากแม่
ค่ะ
แต่ก็ ยังสะลึมสะลืออยู่จะอ้วกจะมึนมันจะมึนประมาณ10 นาทีแค่นั้นเอง
อ่า
มันเหมือนมึนยาทุกคนดูแลอุ้มก้อยขึ้นไปจากเตียงไปนอนพักฟื้นเอาเขาเรียกว่านะพี่ที่ อุณหภูมิเหรอ
ผ้าห่มไฟฟ้า
ผ้าห่มไฟฟ้า
เฮ้ยที่นี่มีจะบอกว่าที่
เออ
ค่ะ
อื่นมีเปล่าไม่รู้นะแต่ที่นี่มีผมไฟฟ้า
ค่ะ
ใช่แล้วก็มีผมไฟฟ้ามาให้ก้อยแบบอุ่นอุณหภูมิร่างกายก่อนที่จะพาก้อยไปที่ห้องพักฟื้น
ค่ะ
แล้วก็นอนหลับไปเลยค่ะ
อืม
ก้อยน้ำหนักส่วนสูงเท่าไหร่ตอนนี้
ตอนก้อยสูง161 หนัก49-50ค่ะ
อืม กับนม 425 ซีซีเมื่อกี้บอกว่าหลังทำนี่คือไม่ได้เจ็บมาก
25 ซีซีใช่ ไม่เจ็บเลย
ค่ะแล้วอาการต่อมา
ต้องพี่หน่อยต้องพูดว่าไม่ใช่ว่าไม่เจ็บมากคือไม่เจ็บเลย
อ่า ค่ะ
แล้วก็ผ่าตัดเสร็จก็ยังเดินกลับบ้านได้ปกติ
ค่ะ
ไปห้างไปซื้อถุงเท้าให้ลูกไปอะไรเงี้ย
ค่ะ
ได้ปกติเลยไม่เป็นอะไรเลย
อ๋อมีอาการรู้สึกว่าพีคสุดตอนไหน
ใช่ แค่ตอนที่เราจะนอนแล้วต้องลุกขึ้นน่ะแค่นั้นเองต้องมีคนคอยพยุงหลังเราขึ้นมาแค่นั้นเองแต่เราก็ยังไปทำงานของเราได้ปกติไม่ต้องพูดจริงๆว่าบางคนบอกว่าผ่าตัดที่เนี่ยพักฟื้น3
ค่ะ อืม
วันไม่ค่ะก็พักฟื้นวันเดียว
ก็แล้วมีวิธีการดูแลหลังเสริมหน้าอกยังไงบ้าง
หลังเสริมหน้าอกก็ทำตามที่พี่เขาสั่งเลยคือเราต้องใส่ sport bra ก่อน ทั้ง ทั้งเช้ากลางวันเย็นใช่ไหมเดือนหนึ่งเลยทั้งเดือนเลยแต่ว่าเราก็คอยเปลี่ยนนะ
ค่ะ ค่ะ
คอยซักคอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แล้วหลังจากที่เรามาให้คุณหมอดูแผลแล้วคุณหมอจะบอกเองว่า ไม่ต้องใส่แล้วเราใส่เสื้อในธรรมดาไปทำงานได้เลย
อ๋อ
ใช่ก้อยรู้สึกว่าก้อยอ่ะใส่ sport bra ไปทำงานอ่ะแค่2 อาทิตย์เอง
ค่ะ
แล้วก็มาหาหมอสันหมอสันบอกว่าไม่ต้องใส่แล้วคุณก้อยคุณก้อยใส่เสื้อในธรรมดาไปทำงานได้เลยพี่นุ้ยหน่อยซูมใกล้ๆได้ไม่เป็นไรคือนมสวยมากทุกคนดูก้อยไม่ได้โม้นะคือก้อยไม่ได้ใส่เสื้อในเว้ยแต่มันแบบ
ค่ะ อ่ะ อ่ะอ่ะ
ร่องมัน
ถอดก็ชิดใส่ก็ชิดใช่ไหมก้อย
ใช่ใช่แนะนำเลยนะคะถ้าใครอยากทำนมหมอกลางคืนเนอะหมอสันติภาพที่อาทิตย์
ที่ ค่ะ ตอนนี้มากลางวันแล้วมา
ตอนนี้มากลางวัน
กลางวัน
กลางวันแล้วอ่
แล้วจ้า
แล้วใช่หมอสันติภาพเลยค่ะ
า
request เข้ามาเลย